หน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาประเมินว่าการโจมตีด้วยอาวุธเจาะเกราะขนาดใหญ่ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด สามารถที่จะทำลายโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดของอิหร่านที่ตั้งอยู่ลึกลงไปในภูเขาได้ ฟอร์โดคือโรงงานเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมที่ปลอดภัยที่สุดของอิหร่าน ซึ่งฝังอยู่ใต้ดินลึกลงไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตร ซึ่งความลึกขนาดนี้เทียบได้กับตึกที่มีความสูงไม่ต่ำกว่า สามสิบ ชั้นนะครับแต่ว่าระเบิดเจาะเกราะ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด สามารถที่จะเจาะลึกลงไปใต้ดินได้เพียงแค่ หกสิบเอ็ด เมตรเท่านั้น นั่นหมายความว่าการถล่มโจมตีด้วยระเบิด จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด จะต้องถล่มโจมตีซ้ำๆกันหลายๆครั้ง ถึงจะสามารถที่จะทำลายโรงงานเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมของอิหร่านได้ ซึ่งโรงงานแห่งนี้ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อทนต่อการโจมตีทางอากาศแบบธรรมดา เนื่องจากระเบิด จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด จะมีน้ำหนักกว่า สามหมื่น ปอนด์หรือ สิบสี่ ตัน จึงมีเพียงเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบสเตล บี สอง ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่สามารถที่จะบรรทุกระเบิดเจาะเกราะ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด ได้ เครื่องบินรบของอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า เอฟ สามสิบห้า ไม่สามารถที่จะบรรทุกระเบิดที่มีน้ำหนักขนาดนี้ได้ และถ้าหากกองทัพสหรัฐอเมริกา นำเอาระเบิด จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด ไปทิ้งใส่โรงงานพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน ก็ถือว่าอิหร่านได้รับเกียรติอันสูงสุดนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในประวัติศาสตร์กองทัพสหรัฐอเมริกาไม่เคยนำเอาระเบิด จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด ที่เป็นระเบิดขนาดใหญ่เท่านี้ไปทำลายคู่ต่อสู้ชาติใดมาก่อนนะครับ หรือแม้แต่กองทัพรัสเซียก็มีระเบิดเจาะบังเกอร์ขนาดใหญ่เป็นของตนเองนะครับ เป็นระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง แต่ว่าสามารถเจาะทะลุทะลวงลงไปใต้ดินได้เพียงแค่ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นนะครับซึ่งเทียบไม่ได้กับระเบิด จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด ของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่สามารถเจาะทะลุทะลวงลงไปใต้ดินได้มากกว่า หกสิบเอ็ด เมตร จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด หรือระเบิดเจาะทะลวงขนาดยักษ์ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายที่ถูกฝังลึกอยู่ใต้ดิน ไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์หรืออุโมงค์ใต้ดิน โดยระเบิดนำวิถีด้วยดาวเทียมชนิดนี้สามารถเจาะลงไปใต้ดินลึกถึง หกสิบ เมตร ระเบิดชนิดนี้มีความยาว หกจุดสอง เมตร มีความกว้าง แปดสิบ เซนติเมตร มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย กิโลกรัม หรือ สิบสามจุดหก ตัน ส่วนหัวรบบรรจุระเบิดได้มากถึง สองพันสี่ร้อย กิโลกรัม สร้างจากเหล็กผสมสมรรถนะสูงพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อบรรทุกระเบิดจำนวนมากและก็แข็งแรงทนทาน ก่อนหน้านี้ในหนังฮอลลีวูดก็มีปฏิบัติการส่งเครื่องบินรบไปถล่มโจมตีโรงงานผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของประเทศอิหร่านเหมือนกันนะครับ ในหนัง Top Gun Maverick ซึ่งปฏิบัติการในหนังก็จะใช้เครื่องบินรบที่ประจำการอยู่ในเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับ นั่นก็คือเครื่องบิน เอฟ สิบแปด Super Hornet แต่ว่าในชีวิตจริง เครื่องบิน เอฟ สิบแปด Super Hornet ไม่สามารถที่จะบรรทุกระเบิดขนาดใหญ่ ที่จะสามารถทะลุทะลวงลงไปใต้ดินในความลึก แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตรได้นะครับในชีวิตจริงก็จะใช้เครื่องบินล่องหน stealth ที่ออกแบบมาสำหรับภารกิจทิ้งระเบิดขนาดใหญ่นั่นก็คือเครื่องบิน B 2 Spirit ที่เป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อทิ้งระเบิด GBU ห้าสิบเจ็ด ที่เป็นระเบิดขนาดใหญ่นะครับที่สามารถเจาะทะลุทะลวงลงไปใต้ดินในความลึกมากกว่า หกสิบ เมตรนะครับปัจจุบันนี้ก็มีกองทัพหลายกองทัพที่สามารถจะผลิตระเบิดเจาะบังเกอร์ขึ้นมาใช้เองภายในกองทัพ แต่ว่ามีเพียงกองทัพสหรัฐอเมริกากองทัพเดียวนะครับที่ได้ครอบครอง GBU ห้าสิบเจ็ด ที่เป็นระเบิดขนาดใหญ่ที่อยู่ในคลังแสงของกองทัพสหรัฐอเมริกาถ้าหากไม่นับระเบิดนิวเคลียร์และมีเพียงเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นเดียวนะครับที่สามารถนำมาใช้คู่กับ GBU ห้าสิบเจ็ด ได้นั่นก็คือเครื่องบิน stealth ล่องหนแบบ B 2 Spirit ที่เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถบรรทุกระเบิดมาตรฐานรวมไปจนถึงระเบิดนิวเคลียร์ของกองทัพสหรัฐอเมริกาได้นะครับโดยเครื่องบิน B 2 Spirit สามารถที่จะบรรทุก GBU ห้าสิบเจ็ด ได้ครั้งละ สอง ลูกและด้วยระบบ stealth ล่องหนของเครื่องบิน B 2 Spirit ทำให้มันสามารถบินฝ่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูเข้าไปทิ้งระเบิดก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัวก็ได้นะครับโดยก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีรายงานว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาเคยนำเอาระเบิด GBU ห้าสิบเจ็ด ไปใช้จริงมาก่อนมีเพียงแค่การนำไปทดสอบแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับน้ำหนักของ GBU ห้าสิบเจ็ด ถือว่าหนักกว่า GBU สี่สิบสาม Bunker Buster อีกรุ่นของกองทัพสหรัฐที่ได้ชื่อว่าเป็นมารดาของระเบิดทั้งปวง โดย GBU สี่สิบสาม มีความยาว เก้า เมตร แต่ว่ามีน้ำหนักเพียงแค่ เก้าพันแปดร้อย กิโลกรัม ถือว่ามีน้ำหนักน้อยกว่า GBU ห้าสิบเจ็ด เกือบ สอง เท่านะครับ เพราะว่า GBU ห้าสิบเจ็ด จะมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย กิโลกรัม ถึงแม้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะยังไม่ยืนยันการเข้าร่วมกับอิสราเอลในการทำสงครามกับอิหร่าน แต่ว่าสหรัฐอเมริกาได้ส่งฝูงเครื่องบินรบทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สามสิบห้า แล้วก็เครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor พร้อมด้วยกองเรือบรรทุกเครื่องบินอีกสองลำ ไปประจำการที่ตะวันออกกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านสื่ออาจาซิล่าได้รายงานว่ากองทัพอิสราเอลได้เปิดเผยว่าได้ทำลายสำนักงานใหญ่ด้านความมั่นคงภายในของอิหร่านในกรุงเตหะรานแล้วขณะที่อิหร่านยังยิงขีปนาวุธอีกหลายลูกมายังดินแดนของอิสราเอล ทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกากล่าวว่าเขายังคงชั่งน้ำหนักทางเลือกของเขาเกี่ยวกับการแทรกแซงทางทหารของสหรัฐอเมริกาในการสู้รบที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะครับที่มีการยิงถล่มโจมตีส่งเครื่องบินรบ ไปถล่มโจมตี ฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งการต่อสู้ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านถือเป็นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีการยิงถล่มโจมตีที่ดุเดือดขนาดนี้มาก่อนนะครับทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกากำลังพิจารณาว่าจะเข้าร่วมโจมตีสถานที่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านกับอิสราเอลหรือไม่นะครับเนื่องจากว่าความขัดแย้งจะคงดำเนินต่อไปเป็นวันที่หกการโจมตีของอเมริกาอาจเกี่ยวข้องกับการใช้อาวุธที่เหนือกว่าการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ใต้ดินที่เมืองฟอร์โดตามข้อมูลจากแหล่งข่าวห้ารายที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยในสื่อ บี บี ซี ประธานาธิบดีได้พบกับทีมความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวันอังคารเพื่อหารือถึงขั้นตอนต่อไปอิสราเอลและก็อิหร่านได้โจมตีทางอากาศใส่กันอย่างรุนแรงและก็ดุเดือดตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็นักวิเคราะห์กล่าวว่าคำพูดของประธานาธิบดีทรัมป์แสดงให้เห็นถึงความเต็มใจที่จะเข้าร่วมกับอิสราเอลแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเรียกร้องให้ลดระดับความตึงเครียดและสนับสนุนทางออกทางการทูตเพื่อจำกัดการวิจัยนิวเคลียร์ของอิหร่านก็ตามนะครับ แต่ว่านับวันอิหร่านก็ทำตัวเฉยเมยต่อสหรัฐอเมริกานะครับและเขาก็แสดงความผิดหวังขึ้นเรื่อยๆจากการที่เห็นว่าไม่มีความคืบหน้าในการบรรลุข้อตกลงใหม่ที่จะมุ่งป้องกันอิหร่านไม่ให้สร้างอาวุธนิวเคลียร์ประธานาธิบดีทรัมป์ถอนตัวออกจากข้อตกลงก่อนหน้านี้กับอิหร่านในช่วงดำรงตำแหน่งในสมัยแรกนะครับโดยในโพสต์ในสื่อโซเชียลเมื่อวันอังคารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่ผู้นำสูงสุดของอิหร่านอาลีคาเมเนอีโดยทรัมป์กล่าวว่าเขาเป็นเป้าหมายที่ง่ายแต่ปลอดภัยที่นั่นเราจะไม่กำจัดเขาอย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้แต่เราไม่อยากให้มีการยิงขีปนาวุธใส่พลเรือนหรือว่าทหารอเมริกันความอดทนของเราเริ่มจะหมดลงแล้วนะครับโดยในโพสต์ของประธานาธิบดีทรัมป์ระบุว่ายอมแพ้อย่างไม่มีเงื่อนไข ซึ่งอาจจะหมายถึงอิหร่านนะครับขอให้ยอมแพ้ แต่ว่าก่อนหน้านี้อิหร่านประกาศว่าถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมทำสงครามร่วมกับอิสราเอลอิหร่านจะทำลายฐานทัพของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่กระจายกันอยู่ทั่วตะวันออกกลางนะครับซึ่งถ้าหากดูในแผนที่แล้วก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะครับที่ สหรัฐอเมริกามาตั้งฐานที่มั่นทางทหารในตะวันออกกลาง และอิหร่านก็คงจะต้องใช้ความพยายามแล้วก็ต้องใช้อาวุธจำนวนมหาศาลในการที่จะทำลายฐานทัพฐานที่มั่นทางทหารของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่กระจายตัวอยู่ทั่วตะวันออกกลางนะครับแล้วก็อยู่ในหลายประเทศนอกจากนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาก็ยังมีการส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินไปประจำการในตะวันออกกลางอย่างน้อยๆก็สองลำนะครับที่พร้อม จะส่งฝูงเครื่องบินรบไปถล่มโจมตีอิหร่านหากว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หมดความอดทนกับเรื่องนี้นะครับและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ